สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องปั่นกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ วันนี้ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ วัด สิรินธรวรารามภูพร้าวหรือวัดเรืองแสงนะครับ โดยเราก็จะเดินทางจากอำเภอโขงเจียมนะครับ โดยใช้ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ดสาม จากโขงเจียม ไปที่แยกทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดไป ด่านช่องเม็กนะครับ ซึ่งจากวัดภูพร้าว ห่างจากอำเภอโขงเจียมประมาณ ยี่สิบสามกิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงครึ่งแล้วฮะ เราก็เริ่มออกเดินทางกันไปที่วัดภูพร้าว วัดภูพร้าวก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบล เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ซึ่งก็จะมีพระอุโบสถสีทอง ด้านหลังพระอุโบสถก็จะมีประติมากรรมต้น กระพฤกษ์ที่เรืองแสงสวยงามแล้วก็จะมีจุดชมวิว ที่มองเห็นด่านช่องเม็ก แล้วก็จุดชมพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่จะไปด่านช่องเม็กนะครับ แต่เราไม่ไปนะครับ เราก็ จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ที่จะไปวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะฮะ ก่อนถึงด่านช่องเม็กประมาณสักหกกิโลนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณกิโลกว่านะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ วัดภูพร้าว ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือวัดเรืองแสงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรา สักพักเราจะขึ้นไปที่อุโบสถ ข้างบนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะ ตอนนี้เรา ก็พา ตากับยายไปนั่งพักก่อนนะครับ และสักพักเราค่อยเดินไปที่พระอุโบสถข้างบนนะครับ วัดภูพร้าวก็จะตั้งอยู่บนภูเขาสูง ซึ่งก็จะมีพระอุโบสถศิลปะสีทองนะครับ ที่มีต้นแบบมาจากวัดเชียงทองจากประเทศลาว ซึ่งด้านหลังของพระอุโบสถเองก็จะมีประติมากรรมของต้นกาลพฤกษ์ที่เรืองแสงเป็นสีเขียวที่สวยงามมากในยามค่ำคืนนะครับ นี่นะครับด้านหลังของพระอุโบสถนะครับก็จะมีประติมากรรมของต้น กาลพฤกษ์ที่ เรืองแสงเป็นสีเขียวแนะนำนะครับผู้คนที่จะมาเที่ยวก็จะมาด้านหลังนะครับ ยิ่งค่ำ ยิ่งค่ำค่ำมืดมืดนะครับ ก็จะเห็นแสงสีเขียวที่สวยงามมากนะครับ แล้วด้านหลังของพระอุโบสถก็จะมีศาลา ที่อยู่บนหน้าผา สวยงามมากนะครับ อากาศเย็น เป็นศิลปะแบบ ล้านนา สวยงามครับ เย็นมากฮะ เย็นสบาย บรรยากาศดีนะครับ ช่วงนี้ที่อยู่บน ภูเขานะฮะ แล้วเราก็สามารถมองเห็น ด่านช่องเม็กในตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าสีขาวนู่น แล้วก็ด่านไทยลาวนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านไทยลาวนะครับ เป็นวิวสูงบนยอดเขาที่สวยงาม ตอนค่ำเย็นๆอย่างนี้นะฮะ วิวสวยจริงๆครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ก็ เริ่มแล้วฮะ เริ่มมองเห็นแสงเรืองๆหน่อยก็มา บอกนะฮะ ถ้าท่านอยู่ดึกๆนั้นยิ่งสวยนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังของพระอุโบสถ อีกด้านก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่ อยู่ เหนืออ่างเก็บน้ำลำน้ำโขง แล้วก็ชมแสงสีในยามค่ำคืน สวยงามมากครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเรืองแสงกันแล้ว สวยงามมากเลยนะครับ เรืองแสงและสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ผู้คนก็ ให้ความสนใจมากเลยครับ ตรงด้านหลังของพระอุโบสถนะ แนะนำนะครับ ถ้ามา ให้มาช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็จะให้เห็น เรืองแสงสวยอย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนแรกเราว่าจะอยู่ดึกก็คงไม่ไหวเพราะมีตากับยายมาด้วย แล้วค่อยมาเจอกันที่ตลาดโขงเจียมกัน เรามาถึงที่พักเสร็จแล้วเราก็จะออกไปที่ตลาดโขงเจียมนะครับ เพื่อไปซื้อ กับข้าวมากินกันนะครับ แล้วก็กับแกล้มนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนไปที่ตลาดโขงเจียมด้วยกันเลยนะครับ ไปเดินตลาดยาม ค่ำคืน ตลาดโขงเจียม นี่บ้านพักมงคล ก็โรงแรมบ้านพักมงคล เราจะไปที่ตลาดโขงเจียมกันนะครับ ไปหากับข้าว หากับแกล้ม เดี๋ยวไปกินกันที่ โรงแรมบ้านพักมงคล เนี่ย กินอะไรดี เนี่ยพวกหมูปิ้ง ค่ะเดี๋ยวเดินดูก่อน เราหาของกินกันก่อนนะครับ น้ำปั่น แกกินอะไร
ไม่รู้ยังไม่แล้ว
ตอนนี้หาของกินกันอยู่ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ไหนหมูกระทะตรงไหน กินไหมล่ะ หนึ่งทุ่ม ตลาดเขาก็เริ่มวายแล้วฮะ ผักสดก็มียังมีอยู่ กินอะไรดี
ที่ดอทายนะเข้าไปแกเอ็มบี
เอาขนมปังไหม ขนมปังไหม
มีแล้วค่ะปะ มีแบบเป็นเม็ดน้อย ต้มเหรอต้มปลานิลแบบต้มแบบเนื้อ
นี่อะไร
อืมไม่สวยต้ม
เอาอะไร
อะไรมันเผา
มันเผา อืมกิน มันกินหอมกินหอม
หอมมัน
แล้วมันเผา
กินกินสลัดไหม
เออก็เอาดิ
ไหนจ๊ะ
สลัด
น้ำมันขอบ้านละตัว นี่มีใครกินด้วย
เออนั่นแหละ
ฮะ โอ้สี่สิบ
ถุงเท่าไหร่ครับ
สี่สิบจ้ะ
แปดสิบบาท โอเคเราได้สลัดกันแล้ว
สองซาวกับสองยี่ มีสองร้อยแล้วก็สองซาวใช่ไหม
สองร้อยเหลือตัวเดียวใช่ไหม เราก็ไปกินปลาเลย
ไก่เป็นตัวเลยมีไหม
เออ
ตัวอะไรนะ สแกนได้ไหม สแกนได้ค่ะ
ตัวเท่าไหร่
มีอยู่มีทอนมีอยู่อ่ะมีทอน
ตัวเท่าไหร่เอง
สองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่ค่ะ
นี่ไงตัวหนึ่งนี่ซื้อไปแล้ว
ใครใคร
โอ้ยหมดอ่ะ เอาล่ะลูกเหลือกินไง
มันอยากแยะ สาม
แล้วอีกแล้วอีกจะขวดไป พอแล้วจะกินแย่มันพอแล้ววะนี่
เออ ข้าวเราก็ซื้อข้าวไปดิ
เนี่ยอีพ่อว่าเจ้า
ข้าว
แล้วป้าตูอยู่นี่แล้วว่าบ่เห็นกับเจ้าบ่จักกับเจ้า
บาร์บีคิว
ตอนนี้เรา เออนี่หมู
เนี่ย เดี๋ยวน่ากะอันนี้อะไร
อะไรหน้ากาก
ข้อหมู
หน้ากากหมู ไม่ใช่คอมันคือหน้ากาก
นี่ลิ้น
เอาไหน
เอาลิ้น
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหน้ากากหมู
โน่กินอันนี้ไหม
แบบนี้
อืม
อันนี้ลิ้นอร่อย
อ่าเอาลิ้นมา
นั่นไหนอีก
อันนี้อะไรให้ยายไหม
หัวใจหรือเปล่า
ยายไม่เอา
อันนี้หัวใจอันนี้ลิ้นอันนั้นหน้ากาก
อืม
เอาลิ้นอ่ะลิ้นอร่อย
ลิ้นอันหนึ่ง เอาหู
เอ
ร้อยสิบบาท
สิบบาท
แต่ได้ไม่มีโจ๊กนะถ้ามีโจ๊กซื้อให้ยาย ให้ตาน่ะเนาะ
เราได้ลิ้นกับ หูหมู
หน้ากากหมู
ตัวหน้ากาก
เขาย่างเขาอบได้แห้งมากเลยอย่างเงี้ยแหละน่ากินแห้งๆ
ทุ่มสิบห้าแล้ว จะให้ยายกินอะไร
ยายจะกินไหมล่ะข้าวมันไก่
ไม่รู้
เรายังไม่ได้ข้าวหัวเลย
เอาลูกชิ้นนึ่งเลย
จริงๆเหรอก็เลือกเอาดิ
อันนี้เหรอ
กินแล้วก็รับผิดซื้อแล้วรับผิดชอบกินให้หมดด้วยนะ
อันนี้เป็นแบบไหน
อืมก็เลือกเอาดิ
นึ่ง
เป็นลูกชิ้นนึ่งค่ะตัวนี้ตัวนั้นเป็นทอดค่ะ
อ่ะเอานึ่งดีกว่า
เอานึ่งเนี่ยแหละ
ลูกชิ้นนึ่งอยากกิน
เลือกเลย หน้าหมู
จ้ะตัวนั้นไม้ละห้าบาทจ้ะ
อืม ไม้เท่าไหร่ฮะ
สิบบาทค่ะห้าบาทสิบบาทยี่สิบ ตัวนั้นไม้ละสิบค่ะ
ไม่ได้ซื้อข้าวมันไก่ไปเผื่อแม่แกกินแต่แกก็จะกินข้าวเหนียวนั่นเอง
ไม่รู้สิลองซื้อไปไหม
อืมเดี๋ยวซื้อเถอะ
นี่ไป
ซื้อกล่องเดียวพอเนอะ
คือกล่องเดียวพอ อันนี้เราลูกชิ้นนึ่งไป เดี๋ยวจะเอาไปเป็นกับแกล้มด้วยนะ อืม ใส่กับแกล้มมาเย็นนี้ แล้วจะกินเบียร์สักหน่อย
หมูหรือเปล่าคะเนี่ย
หิว
มีหมูกับไก่ค่ะ
เอาหมูค่ะ
เอาหมู
เอากี่ไม้ดีคะ
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละสิบ
ไม้ละสิบบาท
เอาสิบไม้
ห้าพอไหมเอา
เอาสิบไม้
สิบปีหนึ่งเอาสิบไม้นะคะ
เออเอา ค่ะ
อ่าสิบไม้
เอาหมูล้วนนะคะ
ไปกินริมโขงก็เลยปิดไป
อ๋อเออเออ
อ๋อ จนว่าเอาหมดหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ ยัง
เออน่าจะไปนั่งเราน่าจะไปนั่งริมโขงนะ
จะไปนั่งกินเหมือนกัน
ก็ถึงว่ามากับตากับยายบ่มวน
เลยจะปิดเร็วหน่อย
เออ
เลย
พอดีมากับตากับยายด้วยจะทิ้งแกก็ไม่ได้แกนั่งนานไม่ได้ เดี๋ยวเราปลาพีคิว
บาร์บีคิวของเราต้องบำรุงไขมันบำรุง
สิบเอ็ดไม้นะคะฟรีหนึ่ง
สิบ
กระเพาะให้เยอะ
อ่าสิบไม้ ว้าวเยอะมากเลย
เดี๋ยวรอตังทอนก่อนนะคะ
ครับผม เนี่ยซื้อปลาปีคิวกันไปกิน นะ ที่ตลาดโขงเจียมเขาก็มี
ๆอ๋อเค้กประมาณ
ก็มีกับข้าวกันเยอะหลากหลายให้เราเลือกกินนะ
ง่าย
เออบางคนที่ซื้อเนี่ยเมื่อกี้แม่ค้าก็บอกว่าโอ้ถ้าไปนั่งกินกับ ริมโขงนะ
ๆแม่ค้าเตรียมเก็บร้านไปนั่งกินอยู่ริมโขงแล้ว
บรรยากาศได้ดีเลย เออ
นั่งชิวๆค่ะวันนี้เขามีจับฉลากด้วย
ใช่
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
ค่ะ
ริมโขงเขามีจับฉลาก
เป็นจัด เป็นแบบจัดปีใหม่อ่ะ
อ๋อที่เรา
อ๋ออ๋อที่
เห็นเวทีเมื่อกี้
อ๋อ ใช่ที่เขาเตรียม
เออ
ลานชมจันทร์
เวทีเนาะ
ที่เราเห็นเวทีเมื่อกี้
อ๋อเขามีอันนี้ปีใหม่จับฉลาก มีขนมปังซื้อไหม
อ๋อครับ ครับผม
ใส่กระเป๋าหลัง
เฮ้ยถ้าไม่กินซื้ออะไรก็เยอะแยะมันจะกินกันหมดไหมเพื่อดูอะ
จะเหลือไหมบอกงี้
ดูอะ โอ้โห จะซื้อกันอะไรดูอย่างนี้อีกทุง ปัดโธ่
ถูกแบบนี้น่า
จะเหมาทั้งโขงเจียมแล้วมั้งเนี่ย
ยาก
เดี๋ยวอันนี้
เอาให้ยายเนาะ
แค่ฝอยทองเหรอ
มือธรรมดาเนาะ
อันนี้คืออะไร
ทองทองค่ะ
อันนี้ยังไม่พอจะซื้อทอดมันปลากราย ว้าวเป็นแซ่บ
เอาตาเคยพามาไงแม่ ตาเคยพามาไง เออมาเล่นกับตาไง
เอาละ
สี่สิบเหรอคะ
สี่สิบทอดมันปลากราย เขาแซ่บๆยากับแก้ม <laughs> ครับ อ่าเจ้าเดียวเจ้าแรกด้วยนะครับที่โขงเจียม ค่ะ คืออะไร ต่อมา ร้านอาหาร <laughs>
มีแต่ไปนั่งไอ้ใต้คุณนั่นน่ะ
ของมันเยอะมาก
ใต้ทุนนั้นมีคนนอนไม่ใช่บอกข้างบนอ่ะ
อืม
แล้วนี่ไอ้โต๊ะข้างหน้าไงโต๊ะยาวข้างหน้าเนี่ย
นี่มีคนนอนบอกข้างบนไม่มี
ไม่มีหรอกมั้ง ค่อยถามเขา
เซเว่นอยู่นู่น
เซเว่นอยู่ไหน
แต่บิ๊กซีมินิอยู่นี่
แต่แววอีกแล้ว
เริ่มเงียบแล้วครับ ทุ่มกว่าเริ่มเงียบ
เป็นกับแว่นท็อปเจริญนะคะ
นี่นะฮะ
กล่องเต็ม
ตัดแว่นดีกว่านะ
ฮะ
ตรงนี้นั่ง
นู้นโต๊ะเราเหรอโต๊ะนี้เออตรงนี้นั่งได้ได้ได้
โต๊ะเราเราต่อเอาไหม
มันมี
ตรงนี้แหละ
เราต่อโต๊ะเราได้ไหม
มองเห็นถนนไง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อันนี้เราจะซื้อนี่ สักสองป๋อง <laughs> เดี๋ยวไปกินกันเลย คนผมเดินเลยเฉยนี่อย่าที่พัก <laughs> เดินเลยไปนู่น ว้าโธ่ <laughs> นี่นะฮะ
นี่นะ ได้สูได้เหนียวได้ มีเรากำลังนิ่มก็
กับข้าวเยอะมาก นี่
โอเคนะครับทุกคน
นี่ชุดหนึ่ง
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า
นี่นะครับ กับแก้มเย็นนี้
ที่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ วันนี้สวัสดีนะคร
กับอันันี้
บ
นี่ มา ไก่เป็นไก่เป็นตัว